สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ตลาดห้วยเดื่อนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สำหรับตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นที่น่าสนใจของผู้ที่สัญจรผ่านไปมามากเลยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นห่ออยู่นี้นะคะ ก็คือห่อผักหวาน เป็นตลาดที่มีสินค้าจำหน่ายมากมายหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ เป็นประเภทสินค้าอาหารป่าอาหารแปลกอาหารหายากนี่ค่ะเห็ดเผาะชอบมากเลยไฮไลท์ของเรา และและที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นจักจั่นนะคะที่อยู่ในถุงนะคะ ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นนี่ค่ะน้องวัวชอบมากเลยสำหรับใครที่เดินทางมาอยากจะมาเที่ยวชมตลาดแห่งนี้นะคะ ก็คือ เป็นตลาดที่ตั้งอยู่ริมทางหลวงนะคะ หมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ สายหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานีนะคะ ชื่อว่าตลาดบ้านห้วยเดื่อนะคะ มีนี่ค่ะ แมงดาก็มีนะคะ อู้นี่น้องวัวเยอะมากเลย เดินไปที่ไหนก็เจอแต่น้องวัวค่ะ ซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นน้องวัวที่ที่คลอดเองก็มีนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งป่า ส่วนที่เห็นอยู่ในถุงเนี่ยกระดุกกระดิกอยู่นี่นะคะ เอ่อ คือแมงจีนูนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกว่าอะไร แต่ว่าคนอีสานเรียกแมงจีนูนค่ะ ปลาย่างก็มีนะคะ แล้วที่เห็นเป็นมัดๆตั้งๆก็คือหนังควาย นี่ค่ะ ปลาย่างสดๆร้อนๆเลย พร้อมที่จะกินกับข้าวเหนียว ค่ะ นี่ก็คือประเภทอาหารป่าก็มีหวายนะคะ กล้วยปิ้งก็มีค่ะ สำหรับใครที่ชอบกล้วย นี่ค่ะ กล้วยดิบก็มี ยังไม่ได้ปิ้งก็มีนะคะ วางเรียงรายเต็มถนนเลย นี่ค่ะ ขาก็ขุดมาเป็นกองอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมปลูกมันเทศนะคะ ขนมห่อหมกใส่ไส้ที่บรรยายวันนี้นะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม ไม่ได้มารีวิวสินค้าให้กับตลาดแห่งนี้ หรือไม่ได้มาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ตลาดแห่งนี้นะคะ แต่พอดีว่าเดินทางผ่านมาแถวนี้นะคะ บังเอิญว่ามาเจอก็เลยจอดรถ แวะชมหน่อย เพราะว่าเห็นเขาเขียนป้ายนะคะ ว่าตลาดต้องชมนะคะ ไม่ชมก็คงไม่ได้แล้วนะคะ นี่ดักแด้ถุงละหนึ่งร้อยนี่ค่ะ หมากบกคั่วก็ยังมีเลยนะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าที่อีสานเรียกหมากบกนี่ค่ะ บวบหอมยี่สิบบาทจานเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ บวบงูก็คือบักป้องแป้งบ้านเรานี่เอง มะเขือยาวก็มีแตงโมก็มีค่ะ โอ้โห หน่อไม้สุดยอดเลยค่ะ ท่านผู้ชมมีทั้งที่ปอกแล้ว แล้วก็ยังไม่ปอก มีทั้งใส่ถุงพร้อมน้ำใบยะนางพร้อมแกงนี่ค่ะ ขนมเปียกปูน หน้าตาน่ารับประทานมากเลย แต่ยังไม่ได้ซื้อ นี่ค่ะที่ปอกไว้พร้อมแกงกลับบ้านถือถุงไปแกงได้เลย นี่น้องวัวเยอะมากเลยค่ะ เดินไปที่ไหนเจอแต่น้องวัวนะคะ เห็ดขอนค่ะ นี่เป็น ผลิตผลทางการเกษตรนะคะ ที่เห็นเป็นแดงๆในถุงนี้คือเนื้อฟานนะคะ ก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขาบอกว่ากินก้อยฟานก็นี้เองนี่ค่ะ เนื้อหมูป่าของแท้โลละสองร้อยห้าสิบ นี่นะคะ สิ่งที่ดิฉันตามหาในตลาดแห่งนี้ นั่นก็คือ น้องวัวค่ะ เพราะว่าทางบ้านชอบมากเลย รวมทั้งตัวดิฉันเองก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือปกติแล้วจะขายอยู่ที่โลละสามร้อยบาทนะคะ บางครั้งนะคะ ในช่วง หนึ่งก็ประมาณโลละสามร้อยห้าสิบ แต่วันนี้ที่ดิฉันซื้อวันนี้นะคะ โลละสองร้อยแปดสิบ ค่อนข้างที่จะถูกกว่าร้านอื่นๆ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ที่สอบถามวันนี้นั้นจะเป็นน้องวัวที่ ผ่านการฆ่านะคะ อาจจะมาจากโรงฆ่าสัตว์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แต่ที่ต้องการจริงๆคืออยากได้น้องวัวที่แบบว่าคลอดเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าจะอร่อยกว่า ก็สอบถามแม่ค้าอยู่เหมือนกันว่าได้มาจากไหนเยอะแยะมากมาย ก็ได้ข้อมูลมาก็คือจากฟาร์มวัวนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลสองร้อยแปดสิบบาท อันนี้คือหนังควายนะคะ อันนี้ค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือด้วงหน่อไม้ ไม่รู้ว่าเอามาจากต้นไผ่หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็ ไม่รู้นะคะ นี่คือทางเข้าตลาด นี่ค่ะ ดอกกระเจียวกับผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ลืมถามแม่ค้า ฝักบัวก็มีนะคะ มัดละยี่สิบบาท เดินไปก็เจอน้องวัวอีกแล้ว ถ้ายังไงใครที่อยากจะแวะชมก็ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ลองมาแวะชมดูนะคะ ยังไงก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน มีทุกอย่างที่คุณต้องการสำหรับคนที่ชอบอาหารป่า ก็คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ